สวัสดีค่ะ มีข่าวในกระแสมานำเสนอ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยอดขาย สิบสี่ วันทะลุ แปดร้อย ล้านบาท เจอดราม่าถาโถมรายวันเจ้าตัวลุยเคลียร์ทุกประเด็นตั้งเป้าพันล้านแจกรถ ปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่ แม้จะสร้างแรงกระเพื่อมในหลายวงการและสร้างรายได้จำนวนมาก แต่ก็ตามมาด้วยดราม่ารายวัน อย่างไรก็ตามเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตกลับมองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ ล่าสุดเจ้าตัวได้เคลียร์ประเด็นดราม่าที่หลายคนสงสัยผ่านรายการคุยแซบโชว์ โดยระบุว่า สิบสี่ วันที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายจนสามารถนำไปทำซีรีส์ได้ เกี่ยวกับรางวัลท็อป พี ซี ยู ยอดคนดูสูงสุด หนึ่งจุดสอง ล้านคน เจนนี่กล่าวว่ามันคือครั้งแรกในชีวิตช่วงนั้นพักผ่อนน้อยและนอนไม่หลับจนคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็มาจากองค์ประกอบหลายอย่างรวมถึงดาราที่มาช่วยดัน engagement โดยขอบคุณอ้ำพัชราภาที่ให้เกียรติมาร่วมงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นต้องขอบคุณทุกคนยอดคนดูหนึ่งล้านน่าจะเป็นคนแรกของเอเชีย จากนั้นตนได้หยุดไปสองวันเพราะเริ่มล้าและตั้งใจหยุดพักผ่อนในวันเกิดของลูกสาว แต่แผนก็ล่มหมดเพราะต้องวางระบบหลังบ้านใหม่ เมื่อย้อนถามถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมไลฟ์กับอ้ำพัชราภาเจนนี่เผยว่า เหมือนอยู่ในความฝันในหัวคิดตลอดว่าจริงหรือและหันไปมองหน้าอ้ำตลอดเพราะไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อน ติดตามผลงานมาตลอด มันเกินคำว่าฝันและขอบคุณที่สานฝันให้ได้เห็นกับตาเนื้อว่าสวยกว่าในทีวีและในรูปที่เคยเห็น ส่วนประเด็นดราม่าที่เจนนี่พูดว่าอ้ำอายุเท่าแม่เจ้าตัวชี้แจงว่า ตนเป็นคนตลกขบขันอยากให้ทุกคนเป็นตัวเองและ entertain ให้มีความสุขเจตนาคือหมายความว่า อ้ำอายุขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังสวยและหน้าเด็กแต่อาจใช้คำที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ซึ่งต้องขอโทษยืนยันว่าเจตนาดีแน่นอนไม่ได้คิดทำให้อ้ำไม่สบายใจวันนั้นอ้ำก็ joy และพูดกับตนเบาๆว่าพี่มากเขากดกันแล้วหรอ หากอ้ำดูอยู่อยากบอกอะไรไหมเจนนี่กล่าวขอบคุณพร้อมยกมือไหว้ที่ให้เกียรติพวกเราขนาดนี้และเสียสละเวลามาร่วมเทศกาลเจนนี่ให้เป็นไวรัลจนได้รับรางวัล ตนยังยินดีที่จะร่วมงานกับอ้ำในทุกงานและอยาก support อ้ำในทุกด้านแม้ตนจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับอ้ำแต่ก็สามารถช่วยเรื่องตลาดได้และพร้อมยินดีช่วย เมื่อถามถึงยอดรวมของเทศกาลเจนนี่เจนนี่เปิดเผยว่ามียอดการสั่งซื้อ แปดร้อย กว่าล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขจริงไม่รวมการตีกลับ โดยการตีกลับก็ไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการสั่งซื้อมากกว่าการตีกลับ ฉะนั้นรวม สิบสี่ วันมียอด แปดร้อย กว่าล้านถามว่าตั้งเป้าหมายก็อยากได้หลักพันล้านแต่ช่วงนี้อาจจะซบเซา เพราะ สิบสี่ วันที่ผ่านมา แปดร้อย กว่าล้านแล้วเงินคนเราไม่ได้มีทุกวันก็ต้องรอสิ้นเดือน เกี่ยวกับการจ้างเลขาเพิ่มขึ้นเจนนี่กล่าวว่าเมื่อก่อนตนชอบทำงานกับคนคนเดียวเพราะควบคุมได้ไม่ปวดหัว แต่ตอนนี้ในบ้านมีประมาณ ห้าสิบ คน ซึ่งไม่น่าเชื่อแต่ด้วยลูกค้าที่มาเยอะและดราม่าที่เกิดขึ้นทุกวัน จึงต้องรับมือให้ไหวต้องเพิ่มแอดมินตอนนี้มี สิบสอง คน และซื้อระบบจัดเรียงสินค้าระบบรันคิวในราคาหลักแสน เพื่อต้อนรับลูกค้าใหม่ส่งเลขออยส่งชื่อสินค้า และระบบจะตอบกลับว่าคุณจะได้ไลฟ์วันไหน นอกจากนี้ยังต้องมีคนมารองรับลูกค้าที่ fix วันไว้ โดยใช้ระบบคนดูแลไปถึงเรื่องร้องเรียนคืนเงินเลื่อนคิวระวมถึงลูกค้าใหม่ใครมีปัญหาด้านไหนทักมาได้เลย ซึ่งระบบหลังบ้านทั้งหมดยิว สามี จะเป็นคนจัดการเพราะตนต้องเอาสมองไปอยู่หน้างาน เมื่อถามว่าถ้าครบ หนึ่งพัน ล้านตามเป้าจะไลฟ์ขายของถึงเมื่อไหร่ เจนนี่ตอบว่าตนไลฟ์ขายของเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คงไลฟ์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะมีลูกค้าหรือไม่ก็ต้องกลับไปขายของของตัวเองทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีแพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นหรือ TikTok มีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงที่ยังมีแรงก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะมันสนุกมากเวลาที่ตนไม่ได้ไลฟ์แฟนๆ ก็ติดแท็กถามว่าไม่มีเจนนี่แล้วรู้สึกเหงา สำหรับการจัดคิวในปัจจุบันเจนนี่อธิบายว่า ก่อนหน้านี้อาจมีความเกรงใจและตนค่อนข้างคลั่งดาราคิว จึงรันมาเรื่อยๆจนเลยเที่ยงคืนตอนนี้ระบบใหม่คือคิวสำหรับดาราวันละสิบคิวส่วนคิวทางบ้านก็ลดน้อยลงโดยจับเวลาแต่ละแบรนด์ห้านาที แต่ถ้ายอดไม่ถึงเป้าก็ต้องพยายามดันให้เกินเป้าให้เขาใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดในการจ้าง ส่วนสถิติการรอคิวเช่นพุทธ พุทธิชัย ไปถึงบ้านสี่ทุ่มครึ่งแต่ได้เข้าไลฟ์ตีสองตนก็รู้สึกผิดมากที่ทำให้เขารอนาน แต่ในความเป็นจริงถ้าให้เวลาห้านาทีแม้แต่ยอดขายเขากำลังขึ้นตนก็กำลังอิ่มและแฮปปี้กับสิ่งที่เกิด เพราะพยายามดันยอดขึ้นมันจึงทำให้เวลาขยับขึ้นส่วนกรณีโดม ปกรณ์ลำในชุดขาวเจนนี่กล่าวว่า ตนก็สติหลุดเหมือนกันอยากตั้งใจขายของแต่ก็เลี่ยงสายตาในการมองไม่ได้คิดในใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยฉันด้วย เรื่องการแบ่งเงินไปทำบุญเจนนี่เผยว่าตนชอบทำบุญปกติทำทีแล้วไม่ถึงล้าน แต่พอรายได้เข้ามามาก ก็มีโอกาสได้ทำอะไรสักที่ตนพยายามดูให้ตรงจุดสิ่งแรกที่อยากได้คือรถ ambulance ambulance ตอนนี้ได้มาหกคันจะไปมอบให้ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ยังเอาเงินไปช่วยออฟไลน์วันละหนึ่งล้านบาท โดยส่งทีมไปเหมาตลาดและมอบให้บุ๋มปนัดดาหนึ่งล้านบาท เพราะเขาลงพื้นที่ตลอด ซึ่งตนไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่เองเพราะไม่ว่าง จึงฝากเขาไปทำบุญ ซึ่งบุ๋มก็ขอบคุณมาตอนนี้รวมๆแล้วเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกคนที่ร่วมอยู่ในเทศกาลเจนนี่ ส่วนแผนงานปีหน้า Life Market by ยูเจน เจนนี่อธิบายว่า จะเป็นเหมือนงานโอท็อปหรืองานกาชาดแต่พิเศษตรงที่มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์เป้าหมายคือใครที่กำลังตกงานมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว ต้องมางานนี้ทุกร้านจะมีค่าคอมมิชชั่นมีสินค้าตัวทดลองให้ไปลองยืนไลฟ์ ให้คนมากดตะกร้าในช่องของตัวเองก็จะได้เงินจากตรงนั้นไปด้วยไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการที่ได้ประโยชน์ คนทั่วไปที่อยากลองไลฟ์ก็น่าจะมาลอง งานนี้จะมีคอนเสิร์ต สิบสอง วัน สิบสอง คิว และจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยนำเสนอสินค้าเพื่อให้ทุกคนคุ้มค่ามากที่สุด ใครสนใจ สิบสอง วันค่าบูธ หนึ่งล้านบาท และจะมีการจัดไลฟ์มาราธอน สิบสอง วัน บูธที่จ่ายยอดสูงสุดตนให้รถพอร์ตหนึ่งคัน และบูธไหนที่ขายได้น้อยสุดก็จะ support ให้ หนึ่งล้านบาท ตอนแรกตั้งไว้ หนึ่งพัน บูธ แต่ต้องดูสถานที่อีกที ประเด็นที่สคบและออยโทรหาเจนนี่กล่าวว่า ตนไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแย่แต่เป็นเรื่องที่ดีมากไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหลายคนมองว่าออยโซมาแสดงว่าสินค้าไม่มีออย ซึ่งมันไม่ใช่ตนไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้มาการได้เข้าไปพูดคุยถือเป็นเรื่องดีมากทำให้ได้เพิ่มพูนความรู้ แม้สินค้ามีออยแต่ตนก็ไม่รู้ว่าคำไหนพูดได้คำไหนพูดไม่ได้ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะไปพบออยและวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมจะไปพบสคบ หลังจากนี้จะมีสัญญาให้แบรนด์เซ็นโดยเจนนี่เผยว่าหลักๆเลยคือต้องไม่มีสารสกัดที่เป็นอันตรายถ้ามีสารที่เป็นอันตรายจะปรับหนึ่งร้อยล้าน เพราะอาจทำให้ถึงกับชีวิตได้เรื่องที่สองคือการ overclaim overclaim ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ใช่แค่แบรนด์ที่จะได้รับผลกระทบ แต่เจนนี่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันไลฟ์สดมันควบคุมยากแต่ถ้ามีสัญญาก็อาจจะทำให้ทุกคนระมัดระวัง กรณีที่แฟนคลับบอกว่าอย่าเอาชื่อศิลปินมาโปรโมทเจนนี่ชี้แจงว่าจริงๆแล้วพี่ๆที่ถูกพูดถึงเขาดังระดับโลก แต่ทุกหน้างานมันเป็นไลฟ์สดเช่นตนนั่งอ่านคอมเมนต์และมีชื่อที่เม้นขึ้นมาตนก็เลยอยากให้เมย์วาสนาช่วยดีนแบมแบมหรือแจ็คสันหวัง ซึ่งเมย์ก็เป็นนัก support อยู่แล้วพอทิศทางมาทางนี้ผู้จัดก็บอกว่าจะลองปรึกษาดูว่าจะเป็นไปได้ไหม แต่สุดท้ายต้องฟังทั้งสองฝั่งพอเห็น feedback แล้วก็มีการคุยกันหลังบ้านว่าจะปรับตัวกันยังไงในอนาคต เพื่อให้เกิดความสบายใจกับทุกฝ่ายสิ่งที่จะปรับคือหากจะพูดถึงใครต้องวางแผนกันก่อนล่วงหน้า แม้คอมเมนต์ส่วนมากจะมาจากทางบ้านแต่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดทุกวันนี้ตนก็มีความสุขแล้ว ด้านเนเองเขาก็ไม่ได้รับปากแค่บอกว่าขอลองดูก่อน ส่วนเรื่องที่อินฟลูเอนเซอร์ทำคลิปออกมาว่าถูกยกเลิกกว่า เจ็ดพัน ออเดอร์เจนนี่กล่าวว่าได้เห็นคลิปแล้วการตั้งชื่อคลิปแบบนี้เป็นการดึงดราม่ามาก เป็นการสร้าง engagement ซึ่งถ้าใครดูคลิปไม่จบหรือดูแค่พาดหัวตนก็โดนด่าไปเต็มๆแต่ถ้าดูรายละเอียดจริงๆเขาโดนยกเลิก เจ็ดพัน ออเดอร์ซึ่งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาขายได้และออเดอร์ที่ยังไหลจากวันนั้นอีก เขาบอกว่าเขาคุ้มค่ามากแม้มันจะมีการยกเลิกก็ตามที่มันเป็นดราม่าเพราะทุกคนดูไม่จบ ซึ่งเขาก็มีการทักมาขอโทษหลังบ้านแล้วตนเคยบอกแล้วว่าการต่อยอดในทุกฝ่ายต้องไม่ทำร้ายใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งการต่อยอดแบบนี้ตนได้รับผลกระทบและไม่ใช่แค่ตนแต่แบรนด์ที่รอคิวถัดไปก็ได้ผลกระทบเช่นกัน อยากให้ทุกคนช่วย save นิดนึงเพราะตนเต็มที่กับทุกท่านมากๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ